โอเคครับครับสวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวครับผม เป็น กรอบจิ้งจกขัดกรอบจิ้งจกกรอบทองนะครับจิ้งจกกรอบทองขัดมันเงานะครับผม อันนี้พวกสำหรับ พวกสายค้าขายนะครับ เป็นเครื่องรางครับ โชคลาภค้าขายนี่ห้อยดีนะครับพวกพ่อค้าแม่ค้าต่างๆทั้งหลายนะครับผม อันนี้ก็เป็นผลงานรีวิวของทางร้านห้างทองผลเจริญจังหวัดชลบุรีนะครับ <coughs> กรอบผ้าก็อันนี้ เลี่ยมอัดพลาสติกเข้ารูปตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับเขาบอกให้ อยากตามนี้เลยนะครับผมโอเค ที่ร้านใช้ทอง 96.5 ทำนะครับ คือทองสร้อยทองที่เราใส่อยู่เนี่ยครับ 96.5% นะครับผม ซึ่งงานก็จะออกมาเหลืองๆนะครับเท่าที่เห็นนะครับผม ขอบคุณครับ